ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Bao rin กับเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับวันนี้ ตอนนี้ผมอยู่ถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับ ตัดกับพัฒนาการนะครับ นี่คือถนนเฉลิมพระเกียรติ ร.9 นะครับ มาดูบรรยากาศกันนะครับวันนี้ น่าจะอยู่ในเขต แขวงสวนหลวงร.9 นะครับเขตประเวศนะครับตรงนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ บรรยากาศสดใสนะครับวันนี้ มุ่งหน้าไปศรีอุดมนะครับไป ซอยอุดมสุข อุดมสุขนี่น่าจะเป็นสุขุมวิท103นะครับ โอ้บรรยากาศสวยงามจริงๆเป็นฟ้าหลังฝนนะครับ เช้าวันอาทิตย์วันนี้นำมาฝากกัน ไม่ทราบไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหรือเปล่าแถวเนี้ย แต่ว่าทางฝั่งบ้านผมฝนตกนะครับ เมื่อวานนี่ร้อนมาก ตอนกลางวัน ถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับ ร.9 จากแยกพัฒนาการนะครับ เป็นถนน4เลนนะครับ วิ่งสวนกันฝั่งละ2ตรงนี้น่าจะเป็นสวนหลวงร.9 นะครับ เขาเปิดให้ใช้แล้วนะข้างในมีรถจอดเต็มเลย ฝั่งขวานะครับ สวนหลวงร.9 นะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาเห็นนะครับ <laughs> ผมไม่เคยมานะสวนหลวงร.9 เนี่ย ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย เพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับผมเป็นคนฝั่งธนนะ ผม ทำงานแล้วก็อยู่บ้านพักอยู่แถวฝั่งธนนะครับ เลย ไม่มีโอกาสได้มาเพราะมันไกลมากนะครับ สมัยก่อนถ้าเป็น วัยรุ่นหนุ่มสาวก็ มันก็คงจะมาเที่ยวได้นะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปวัดบางแก้วนะครับสน.อุดมสุข ก็ตรงไปครับ ตรงไปถึงแยกอุดมสุขนะครับเดี๋ยวค่อย ว่ากันวันนี้ให้ดูกันแบบสบายๆนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่เคยมา ทำงานนะครับหรือว่า คนที่เคยอยู่แถวนี้มาก่อนนะครับ ตอนนี้ไปอยู่ที่อื่นนะ วันนี้ก็ ช่อง Bao rin นะครับก็มาเก็บบรรยากาศมาฝากกัน ถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับ เป็นถนนที่ สวยงามร่มรื่นนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะเป็นต้นไม้นะครับต้นฝางนะ ก็ใบเล็กๆเนี่ย แต่ว่าต้นขี้เหล็กก็ไม่ใช่นะครับ คลองหนองบอน ตลาดบุญเรืองนะครับ บรรยากาศยามเช้าคึกคักนะครับ ถนนเฉลิมพระเกียรติร.9นะครับ แล้วก็ผ่านสวนหลวงร.9มาแล้วด้วยนะครับเมื่อกี้นี่ เป็น บรรยากาศถนนหนทางนะครับกรุงเทพฝั่งตะวันออก แถวประเวศเลยนะครับแถวนี้ แขวงสวนหลวงนะครับ นำมาฝากกันนะครับ ถนนเฉลิมพระเกียรติร.9นะครับ หลายๆคนก็คงจะเคยมาทำงานแถวนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกศรีอุดมนะครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็เป็นศรีนครินทร์นะครับ เลี้ยวขวาก็ไปบางกะปิ เลี้ยวซ้ายก็ไป สมุทรปราการนะครับ สำหรับถนนเฉลิมพระเกียรติร.9นะครับวันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศมาฝากกัน ครับนี่ข้างหน้าก็ตรงไปก็จะไป สุขุมวิทนะครับ ขึ้นสะพานข้ามแยกไปนะครับ นี่ครับ สำหรับถนนเฉลิมพระเกียรติก็มาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นถนน ข้างหน้านี่ก็เป็นถนนศรีนครินทร์นะครับเลี้ยวซ้ายก็ไป บางนาตราดนะครับเลี้ยวขวาก็ไปรามคำแหงบางกะปิ ตรงไปก็สุขุมวิทนะครับ ซอยอุดมสุขนะครับหรือว่าถนนอุดมสุข สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอล่ำลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Bao rin ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ